แล้วก็ผมก็ตอนนี้อย่าง วันนั้นมันก็ตลกดีนะฮะเป็นประสบการณ์ชีวิตล้วนๆเลยนะฮะที่ขอประทานอภัยที่มาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะวันนั้นผมก็เคยสะสมแบบธนบัตรรุ่นเก่าใช่ไหมครับก็มีหลายหลายหลายรุ่นเหมือนกันนะฮะผมก็เคยส่งไปหลายๆที่ก็เงียบๆนะฮะบางที่ก็บอกไม่ได้รับซื้อธนบัตรเก่าที่แบบว่าใช้แล้วอะฮะที่เป็นหมุนเวียนนะฮะอาจจะเป็นรับซื้อเฉพาะพระบูชาพระเครื่องลายครามเครื่องถมเครื่องอะไรต่างๆแต่ธนบัตรอาจจะต้องเป็นของใหม่ที่แบบเป็นของเก่าที่ของใหม่นะฮะที่ยังไม่เคยผ่านการใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือบางที่ก็บอกเอารุ่นนี้ก็ไม่แบบมีคนมาขายมีคนมาแลกเยอะก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยลองส่งไปที่ร้านรับซื้อธนบัตรร้านหนึ่งที่แถวคูบอนนะครับขอประทานอภัยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อร้านท่านนะฮะแต่ว่าท่านเจ้าของที่ผมส่งไปท่านก็ใจดีนะครับผมส่งไปถึงก็ถามท่านท่านก็ให้ราคาประเมินมาผมก็โอเคเพราะ ให้เท่าไหร่ผมก็รับหมดนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมมีความจำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหมครับผมก็ประสานกับทางท่านไปส่งไปในช่อง TikTok ใช่ไหมฮะท่านก็บอกโอเคถ้าจะมาได้แต่ว่าถ้ามีน้อยอ่ะกลัวผมจะไม่คุ้มกับการเดินทางเพราะบ้านผมอยู่จรัญและเดินทางไปแถวคูบอนใช่ไหมฮะแต่ผมก็บอกว่าก็รวมๆที่คุณประเมินราคาคุณท่านประเมินราคามาให้มันก็พอจะคุ้มนะก็ได้หลายพันอยู่นะหรืออะไรเงี้ยก็เป็นหลักพันใช่ไหมแต่แล้วพอประสานกันเรียบร้อยประมาณ 2-3 โมงนะฮะผมก็ชวนคุณแม่เดี๋ยวเดินทางไปคูบอนกันละกัน เอาของไปแลกใช่ไหมฮะก็ไปถึงก็นัดหมายกันแล้วก็ค่อยๆขับไปก็ยังโชคดีที่ยังเคยพาคุณแม่ไปกราบขอพรท่านพระแม่กวนอิมที่คูบอนแล้วก็ไปปู่พระศิวะที่คูบอนก็เลยพอเดินทางพอจะคาดเดาทางได้เพราะผมเป็นคนที่ low-tech มากเลยนะฮะ navigator ระบบนำทาง GPS อะไรต่างๆผมใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็จะใช้จากประสบการณ์ที่ผมเคยซอกแซกในสมัยก่อนทำข่าวนะฮะในเส้นสุขุมวิทเส้นไหนต่างๆที่ผมพอจะมีประสบการณ์ที่ใช้เส้นทางลัดผมก็จะไปทางนั้นก็พาคุณแม่ค่อยๆล่องเดินทางไปตอนนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นทางด่วนนะฮะพอดี Easy Pass ก็มีปัญหานิดนึงยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยเพราะเขาบอกว่าควรจะต้องไปเปลี่ยนแล้วเพราะน่าจะฐานหมดหรืออะไรว่าวันนั้นไปใช้บริการแล้วมันแบบ ระบบมันแบบไม่เปิดนะฮะไม่เปิดแล้วคุยกับพี่เขาบอกน่าจะต้องมาเปลี่ยนได้แล้วก็เลยผมก็จะวิ่งข้างล่างไปนะฮะไปออกแถววชิรพล นะฮะแล้วก็ตรงเข้าเส้นคูบอนแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะฮะมาทางเส้นกาญจนาภิเษกแล้วลอด กาญจนาภิเษกมาก็จะมีท่านพระแม่กวนอิมก็ใกล้ๆถึงทางร้านที่ของคุณพี่ที่รับแลกนะฮะก็ไปถึงก็นั่งคุยกับท่านท่านก็บอกรู้มาจากไหนคะหรืออะไรต่างๆดูมาจากไหนก็บอกอ๋อไม่ใช่ช่อง TikTok อะครับแล้วก็เลยให้ท่านประเมินราคาให้ว่ามีอะไรบ้างท่านก็คำนวณให้เท่านี้เท่านี้นะโอเคไหมโอเคไหมเราก็บอกได้ครับได้ครับได้ครับก็ได้เงินมาก็แทบไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเมื่อวานก็โอนค่าบ้านไปเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยต้องขายหมดเลยนะฮะ อะไรขายได้ขายขาดทุนก็ขายกำไรน้อยก็ขายขอให้ขายเอาไปก่อนเพราะไม่งั้นเราไม่มีกระแสเงินสดเลยใช่ไหมฮะกระแสเงินสดนี่สำคัญมากเลยนะฮะในยุควิกฤตเศรษฐกิจนี้ไม่ว่าเราจะซื้อยามารับประทานเองให้คุณแม่ทานค่าใช้จ่ายในการซื้อกับข้าวซื้อหยูกยาค่าเดินทางพาคุณแม่ไปหาหมอพาตัวเราไปหาหมอให้พี่แม่บ้านช่วยไปซื้อของให้เราอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะฮะและกระแสเงินสดเราไม่มีเลยในยุค4ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับ 5G ยุค 5G ของเราในยุค4ปีนะฮะมันก็หนักพอสมควรกับวิกฤตในช่วงนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยใช้บริการหน้าที่มันตลกนะผมก็ดีใจนะได้เงินก้อนมาจะได้มาจ่ายหนี้ <laughs> ค่าผ่อนบ้านกลัวเป็น NPL เสร็จขับรถมาขึ้นรถจากที่บ้านท่านนะฮะที่คูบอนขับมาแอร์ไม่เย็นโอ้โหผมเครียดเลยอ้าวตายแล้วชีวิตฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าแอร์ไม่เย็นขอคอมอย่าเสียแล้วกันถ้าคอมเสียก็หลายเป็นน่าจะเป็นหมื่นนะถ้าเอาคอมมือสองก็ถูกหน่อยแล้วตู้แอร์รั่วหรือเปล่าเพราะอยู่ดีจากที่ขาไปมันยังพอเย็นแต่เย็นไม่เจี๊ยบนะแต่พอขากลับ แอร์ไม่เย็นเลยครับผมก็ขับจากคูบอนมาแล้วก็มาติดตรงรัชดาเพราะผมก็ขับออกมาออกตรงแถวเส้น รัชดาภิเษกใช่ไหมครับแล้วก็มาเชื่อมทางเส้นออกวิภาวดีมาเข้าเส้นรัชดาก็รถติดผมก็ ฝ่าการจราจรกับคุณแม่โดยปิดแอร์เพราะว่าเปิดแอร์ก็ไม่มีความเย็นออกมาก็นั่งกันเป็นชั่วโมงก็บอกคุณแม่ครับผมเรียกคุณแม่ว่าอาม่าครับทนร้อนหน่อยนะแล้วก็มันเกือบทุ่มแล้วก็หิวแล้วก็เลยมาเดี๋ยวเราแวะไปทานข้าวกันหน่อยแล้วกันนะอะไรเงี้ยก็สั่งแบบพอประมาณนิดหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไปทานข้าวเสร็จก็ขึ้นรถกลับบ้านเปิดแอร์สตาร์ทเครื่องยนต์แอร์ก็ยังไม่เย็นอยู่ใช่ไหมครับผมก็นั่งปาดเหงื่อแล้วเอายังไงดีเนี่ยถ้าซ่อมนี่เปลี่ยนตู้นี่ก็หลายพันนะเพราะว่าผมเคยเปลี่ยนแบบตู้ถ้าไม่ให้ของแท้แล้วรังผึ้งมันน้อย มันก็ไม่ค่อยเย็นใช่ไหมฮะเราก็ต้องกัดฟันใช้เป็นอย่างยี่ห้อเราใช้ยี่ห้อ A เราก็ควรจะใช้ของที่ตู้ของแท้ที่เป็นของที่เขาใส่กันยี่ห้อ A ไปเลยรังผึ้งจากปกติ13ช่องปกติรถทั่วๆไปรถแท้อาจจะ17ช่องเราก็ใช้แบบ17ช่องดีกว่าเพราะความเย็นมันจะเย็นต่างกันระหว่าง13ช่อง15ช่อง17ช่องเราเสียเต็มดีกว่าในของแท้หรือว่าเอาเทียมแท้ที่แบบมันมีช่องรังผึ้งระบายได้เยอะมันก็จะได้ช่วยความเย็นเพราะตอนนี้อากาศมันร้อนมากใช่ไหมฮะเราก็อยู่ไม่ไหวใช่ไหมฮะอากาศร้อนแต่ละวันร้อนร้อนร้อนวันนั้นดีนะที่ระหว่างเดินทางไปฝนตกด้วยนะใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็หยุดแล้วก็กลับมาแล้วพอขากลับมันอบอ้าวและแอร์มันมีปัญหาโอ้โหเดย์ไม่รู้จะทำยังไงเลยครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับมันก็เครียดนะฮะแล้วพอมาอีกวันหนึ่งผมก็เลยลองกับคุณแม่ดูว่านะเดี๋ยวลองไปเช็คดูก่อนนะว่าเป็นยังไงก็ไปเปิดฝากระโปรงดูเอ้ยรู้สึกไดเออร์นะรู้สึกมันมีฟอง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 ก็กลัวว่าตู้รั่วไหมหรือว่าน้ำยาขาดหรือเปล่าแต่พอมาเปิดแอร์เอ้ยความเย็นมันเริ่มกลับมาแต่มันไม่ได้เย็นเจี๊ยบมากนะฮะ มันเริ่มกลับมามันก็ยังพอมีความเย็นบ้างแล้วก็โล่งอกไปนิดนึงว่าอย่างนี้เราทนใช้ไปอีกสักนิดนึงละกันแล้วเมื่อวานผมก็ขับไปที่พระราม2ขับไปที่สำนักงานใหญ่แถว สะพานควายก็ยังพอมีความเย็นบ้างเมื่อวานอากาศก็ร้อนมากเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าความเย็นมันออกแต่มันออกแบบมันไม่เจี๊ยบอะฮะผมคิดว่าสันนิษฐานว่าน่าจะตู้มันเริ่มจะมีรูเป็นตามดนะฮะหรือว่ามันเริ่มจะรั่วแล้วหรือว่าถ้าสันนิษฐานเบาๆนิดนึงก็คือน้ำยาขาดถ้าน้ำยาขาดอย่างที่ผมอยู่ไดเออร์ฮะที่มันมีช่องให้เติมน้ำยาและให้เราไปส่องดูว่าถ้ามันใสๆเนี่ยแสดงว่าเต็มอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นฟองเยอะๆเนี่ยเป็นฟองอากาศเยอะๆในตัวไอ้ช่องที่ให้เราดูคล้ายๆไดเออร์เนี่ยมันอาจจะ น้ำยามันเริ่มขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจผมก็ยังไม่ได้ไปเติมคิดว่าถ้าไม่งั้นก็ขับไปเติมน้ำยาแอร์ก่อนเพราะว่าถ้าเราเติมไปปุ๊บนะฮะและอีกวันหนึ่งไม่เย็นก็แสดงว่ามันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับ ไม่น้ำยารั่วก็ตู้เสียไม่ตู้เสียก็คอมเสียเพราะอย่างตู้เนี่ยบางทีพอมันรั่วมันก็จะไม่มีความเย็นออกมาอย่างครั้งหนึ่งผมเคยขับรถคันเก่าก่อนหน้าคันที่ผมใช้เนี่ยแล้วขับไปแล้วความร้อนมันขึ้นนะฮะผมก็ต้องปิดแอร์แล้วไปถึงหน้าร้านพอดีโอ้โหควันมันขึ้นเลยนะฮะ มันเริ่มจะไหม้อะฮะตัวไอ้คอมเพรสเซอร์ฮะใช่ไหมฮะแต่ตอนนั้นผมก็ใช้เป็นมือสองแล้วนะมันก็ถูกหน่อยใช่ไหมฮะเป็นลูกที่เขามา rebuild หรือลูกที่ไปซื้อมาจากเมืองนอกอะฮะที่เป็นลูก second hand มาใช่ไหมฮะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น second hand ก็ไปเจ้าที่ร้านซ่อมแอร์ที่เราเจ้าประจำท่านก็จะดูให้ใช่ไหมฮะท่านก็บอกเนี่ยดูดินะท่านก็บอกผมนะฮะแบบคุยกับแบบคนรู้จักกันเนี่ยเราเอาแบบลูกอย่างเงี้ยนะที่เขอะๆหน่อยดำๆนะแต่เย็นเจี๊ยบเลยฮะแปลกดีเหมือนกันนะฮะกับบางลูกนี่ดูแบบบางทีรีวิวมาแล้วหรืออะไรเงี้ยจะดูขาวสะอาดเลยนะฮะแต่พอใช้จริงๆกลับไม่เย็นใช่ไหมฮะในขณะที่ลูกที่ท่านเลือกให้ผมเนี่ยท่านก็ <laughs> เอามาให้ผมดูผมก็เห็นดำๆใช่ไหมท่านบอกไม่เป็นไรดำๆช่างมันแต่ว่าคอมเคิมพละกำลังมันยังดีอยู่ใช่ไหมฮะแล้วท่านก็บอกว่าถ้าติดที่ร้านท่านเนี่ยถ้าไม่เจี๊ยบเนี่ยไม่ใช่ฝีมือท่านใช่ไหมฮะเพราะว่าพอติดเสร็จเนี่ยท่านจะต้องสตาร์ทไว้แล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วเราก็จะเห็นความเย็นนะฮะเกาะในกระจกเลยใช่ไหมฮะ แล้วเราก็โอ้ชัวร์ว่าเย็นเจี๊ยบใช่ไหมฮะแล้วเราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็มาใช้มันก็เย็นต่างอย่างที่ท่านพูดนะฮะแต่พอรุ่นที่ผมใช้ปัจจุบันตั้งแต่ออกมาแรกๆเนี่ยผมว่าความรู้สึกแอร์ มันไม่ค่อยเย็นมากถ้าเทียบกับรถคุณพ่อเป็นอัลติสของผมวีออสใช่ไหมครับแต่รถคุณพ่อนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะพอเจอแดดร้อนๆเนี่ยพอเราเปิดไปปุ๊บทีแรกเขาจะแบบบุดแรงๆบืดแต่สักพักนึงก็จะปรับเข้าสู่สมดุล แต่แอร์มันเย็นกว่าผมว่ามันเย็นกว่าเยอะเลยอาจจะมาจากคอมเพรสเซอร์ตัวใหญ่กว่าด้วยแล้วก็รุ่นที่ใหญ่กว่าด้วยใช่ไหมฮะแต่ก็รถคุณพ่อผมก็ขายทิ้งไปก่อนแล้วในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะปีที่แล้วฮะพอดี จริงๆก็เสียดายนะฮะเพราะรถคุณพ่อผมก็เก็บไว้แล้วคุณพ่อเขาก็รักษารถนะฮะก็ผมก็ไม่อยากจะขายจริงถ้าไม่โดนบีบด้วยสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็พอดีตอนหลังแอร์รถคุณพ่อก็เสียก็อยู่ดีๆผมก็แปลกใจนะฮะขับไปทำธุระทำอะไรก็เย็นเจี๊ยบเลยแต่พอกลับมาอีกไม่วันสองวันไปสตาร์ทอยู่ดีมันก็ไม่เย็นใช่ไหมแต่ผมก็ทนใช้ไปก่อนเพราะว่าเราก็ติดปัญหาเรื่องกระแสเงินสดใช่ไหมฮะเวลาไปไหนรถผมมีปัญหาผมก็จะเอาคันคุณพ่อไปส่งคุณแม่ไปทำธุระไปอะไรวันนั้นผมไปต่อทะเบียน <laughs> คันรถคุณพ่อก่อนที่จะขายให้คนเพื่อนสนิทไปเขาก็ขับไปผมก็ไม่ได้เปิดแอร์นะแล้วผมก็ไปคล้ายๆกับไปทำเรื่องให้เขาไอ้นั่นก่อนตรวจสภาพก็ไปนั่งรอตรวจสภาพแต่ก็ไปยื่นเรื่องแบบเดี๋ยวนี้ง่ายนะฮะเราก็เข้าแบบไดทูใช่ไหมฮะเราก็ไม่ต้องลงจากรถเลยเราก็ต่อทะเบียนได้ก็ขับรถร้อนกลับมาก็บอกได้ออกกำลังกายนะเหมือนกับอยู่ซาวน่าเราก็คิดไปแบบในแง่ดีไปก่อนใช่ไหมฮะเสร็จแล้วพอดีเพื่อนสนิทท่านหนึ่งท่านก็มีความจำเป็นต้องซื้อรถก็เลยมาประสานกันผมก็เลยตัดใจขายทิ้งแต่จริงๆก็เสียดายนะฮะเพราะว่ารถคันนั้นเนี่ยมันมีประวัตินะฮะเพราะว่าพระอาจารย์ปุ่นนะครับท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางแก้วนะครับที่บ้านผมคุณพ่อคุณแม่เคารพและศรัทธาพระอาจารย์ปุ่นนะครับ ที่ท่านอดีตเจ้าอาวาสวัดบางแก้วและคันนั้นตอนออกรถมาใหม่ๆใช่ไหมฮะ คุณพ่อก็ ให้คุณแม่โทรหาท่านพระอาจารย์ปุ่นนะฮะที่วัดบางแก้วว่าจะขอเอารถไปให้ท่านช่วยเจิมให้นะฮะเพราะฉะนั้นในใต้เพดานนะฮะที่รถนะฮะที่จะมีเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะฮะในเหมือนกับเพดานรถนะฮะพระอาจารย์ปุ่นก็จะลงแป้งเจิมให้นะสวยมากเลยนะฮะเป็นลายอักขระภาษา ที่อาจารย์ปุ่นลงให้นะฮะและด้านหน้าก็จะติดสติกเกอร์หลวงพ่อบางแก้วนะครับเป็นพระปกนะครับหลวงพ่อบางแก้วให้นะฮะแล้วรถคุณพ่อก็ยังมีพระยันอากงท่านเทพเจ้ากวนอูด้วยนะฮะก็เลยเกิดอุบัติเหตุ จริงๆก็เป็นปาฏิหาริย์นะครับเราก็ไม่ค่อยเกิดแบบหนักๆนะฮะอาจจะเจอเฉี่ยวชนอะไรนั่นอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เรื่องความปลอดภัยนี่ผมเชื่อใจได้แล้วรถคุณพ่อก็เลยจะเหลือเป็นคล้ายๆกับอักขระลงยาที่เป็นลงแป้งเจิมนะฮะของลายมือของพระอาจารย์ปุ่นนะครับที่วัดบางแก้วนะครับนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะเพื่อนก็เลยเพื่อนประสานมาก็บอกถ้าเป็นเพื่อนสนิทก็โอเคขายให้แล้วกันแต่เราก็ไม่ได้ตั้งราคาสูงนะครับจริงๆซื้อมาน่าจะเกือบล้านนะฮะขายได้ เกิน 50,000 นิดเดียวเองนะฮะใช้มายังไม่น่าจะไม่ถึง2ผมจำไม่ได้แล้วไม่ถึง 200,000 หรือ 200,000 200,000 นิดเดียวนะฮะวี เอาติสนะฮะเครื่อง 1,800 นะฮะก็ยังเสียดายอยู่เลยนะเพราะตอนนี้ถ้าเราต้องใช้เงินไปซื้อมันก็ค่อนข้างจะหาในระดับราคานั้นไม่ได้แล้วเรารู้ถึงสมรรถนะของรถคันนั้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะที่คุณพ่อใช้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปไหนจะใช้รถคันผมที่เป็น Vios มากกว่ารถคุณพ่อก็จะเอาไว้สำหรับขับไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็จะมาใช้เป็นรถผมเป็น Vios คันเล็กหน่อยประหยัดน้ำมันใช่ไหมครับก็เลยเสียดายตรงรอยจานมือของพระอาจารย์ปุ่นแต่ว่าให้เพื่อนสนิทก็โอเคแล้วผมก็ รถทั้งสองคันของผมเนี่ยจะมีป้ายรยสทครับเคยเป็นสมาชิกตอนนี้ก็ยังเป็นสมาชิกตลอดชีพอยู่นะครับรยสทผมก็เลยขออนุญาตเพื่อนว่าเดี๋ยวผมขอเอาป้ายออกมาแล้วกันนะฮะเพราะผมเคยขายคันหนึ่งไปให้ญาติแล้วติดป้ายไปแล้วให้ใบไปแล้วตอนหลังเขาก็ไปขายต่อผมก็เลยต้องไปซื้อป้ายที่รยสทนะฮะแต่ผมก็ซื้ออันเล็กหน่อยก็หลายร้อยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าติดไว้ที่หน้ากระจังรถนะฮะเป็นรยสทเป็นเหมือนกับสมาชิกตลอดชีพนะครับผมก็ชอบนะฮะแล้วผมก็เลยแกะคันของคุณพ่อด้วยเผื่อถ้ามีโอกาสได้ซื้อคันใหม่แล้วก็เอาป้ายนั้นมาติดนะฮะแล้วค่อยไปทำเรื่องที่รยสทแจ้งเปลี่ยนชื่อรถเปลี่ยนกทรถอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่ารถคันเราเป็นสมาชิกตลอดชีพเนี่ยเรารู้สึกจะจดทะเบียนรถได้2คันนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่สมัยผมเนี่ยได้2คันนะฮะผมก็เลยใช้กทรถผมกับรถคุณพ่อนะฮะเป็น2คันเลยนะฮะก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เลยไปขายแบงค์ ขายเหรียญขายผลไปหมดเลยนะแล้วทางคุณพี่ที่เจ้าของร้านที่อยู่ที่คูบอนท่านก็รับซื้อนะฮะอันไหนให้เท่าราคาอันไหนที่เป็นของใหม่ก็ราคานี้โอเคไหมอันไหนที่ เก่าหน่อยก็คือรับซื้อตามสภาพนะเท่าราคาแบงค์เอาไหมเราก็โอเคเพราะว่าผมเคยเอาแบงค์ที่ชำรุดนะฮะ เป็นแบงค์บางทีเรามี เหมือนกับเราไปทำบุญนะฮะแล้วก็จะมีตาประทับลงไปที่แบงค์ใช่ไหมก็ต้องเอาไปแลกที่แบงค์ออมสินผมก็ไปที่แบงค์ออมสินสำนักงานใหญ่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ไปทำเรื่องเตรียมหน้า book แบงค์ไปด้วยนะครับเวลาเราจะมาขอแลกแบงค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าทางธนาคารออมสินแต่ละสาขาได้หมดนะครับแต่ที่สำคัญคือเราต้องเตรียมหน้า book แบงค์ไปก็จะทำเรื่องให้เราใช้เวลาผมจำไม่ได้แล้วไม่เกิน60วันมั้งฮะไม่ใช่90วันนะฮะประมาณนี้ถ้าผิดพลาดประกันไปให้ปลดได้ไปด้วยนะฮะก็ ของผมปี2001นะฮะ ประมาณ ของผมเป็นเครื่องพันพอดีท่านคุณวิลานะครับวัฒนาท่านบอกสวัสดีครับคุณเฮาเอาติดปีไหนใช้กี่ปีขายราคา 50,000 พูดผิดจำผิดหรือเปล่าครับจริงๆรถผมก็ เครื่องพันรุ่น 1.8G นะครับแล้วก็ประมาณผมพอดีคุณพ่อจดทะเบียนช่วงปลายปีน่าจะปี 2001 นะครับประมาณไม่เกิน 20 ปีนิดหน่อยฮะแล้วก็ขายให้เพื่อนสนิทไปผมตั้งราคา 60,000 นะฮะแต่สภาพยังดีหมดนะฮะเครื่องดีเป็นรุ่น top gear รุ่น G นะครับท็อปสุดของรุ่นอัลติสแต่ว่าเป็นเครื่อง 1,800 นะครับก็อาจจะกินน้ำมันกว่าเครื่อง 1,600 นิดนึงนะฮะผมก็ขายไปนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เลยราคามันจะประมาณเท่าไหร่แต่ว่าผมก็เคยทีแรกผมเคยฝากให้คนรู้จักจะตั้งราคาขายไว้ที่ 80,000 นะฮะแล้วตอนหลังผมก็เห็นว่าสถานการณ์อะไรต่างๆแล้วพอดีหลังๆแอร์เสียด้วย แล้วก็ล้อมันก็ ล้อยางก็หลายหลายปีแล้ว แล้วพอดีเพื่อนสนิทท่านสนใจผมก็เลยบอกเอางั้นผมเปิดราคานี้แล้วกันนะฮะแต่ว่าเพื่อนสนิทต้องเอาไปเปลี่ยนยางดูนะ แต่ยางมันก็ยังพอใช้ได้แต่เพื่อความสบายใจก็ไปเปลี่ยนยางนะแล้วก็ไปซ่อมแอร์แล้วกันแล้วเพื่อนก็ไปเปลี่ยนฟิล์มเพราะคุณพ่อใช้ฟิล์มแบบสีดำเลยนะ <laughs> แกชอบแบบสีดำๆก็ไปเปลี่ยนฟิล์มใช่ไหมฮะ แล้วอย่างอื่นก็โอเคก็แล้วก็สีเสริมมันก็เป็นไปตาม ที่มันถลอกถลอกที่บางทีคุณพ่อขับไปเฉี่ยวบ้างไปชนอะไรบ้างอะฮะเราก็ขายตามสภาพนั้นไป ก็ประมาณเนี้ยฮะ60,000ที่เราขายไปใช่ไหมครับ เราก็ขายให้เพื่อนสนิทไปนะฮะก็ยังเสียดายอยู่เพราะตอนนี้ถ้าเราจะไปซื้อเราก็ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะที่ซื้อมากกว่านั้นใช่ไหมฮะเราก็ มันเจอสถานการณ์บีบเราก็ยอมขายไปก่อนใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆก็ไม่อยากขายแต่เพื่อนเพื่อนสนิทท่านก็บอกว่าในอนาคตเราจะซื้อกลับก็ได้นะอะไรเงี้ยเราก็บอกเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับอะไรเงี้ยก็ยังอยากเก็บรถคุณพ่อไว้นะฮะเพราะคุณพ่อเขาถนอมมากฮะใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกวันนั้นมีอะไรอีกนะมีเปลี่ยน แอร์แล้วก็ยางแล้วก็ติดฟิล์มใช่ไหมฮะอย่างอื่นก็อยู่ในระดับโอเคครับครับผมขอบคุณครับคุณวิลาครับ วีระนะครับ ก็ถ้าเรียกชื่อผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับนะฮะผมก็ขายประมาณนี้ครับก็เห็นเพื่อนท่านไปซื้อมาคันหนึ่งแล้วท่านไปซื้อเป็นน่าจะรุ่นใหญ่กว่านั้นเป็นคัมรี่ฮะแล้วท่านก็เลยลงขายเสร็จแล้วพอดีมีคนมีช่างที่เราใช้กันประจำนะฮะเป็นช่างที่ซ่อมรถให้กับเพื่อนผมกับผมท่านสนิทกันผมเคยฝากช่าง คุณเฮียช่างคนนี้ฮะช่วยขายให้แล้วท่านก็เลยไปบอกเพื่อนสนิทผมว่าเนี่ยเฮียเฮาเนี่ยเขามีรถคันหนึ่งเขาเห็นเขาก็เคยบอกจะฝากขายแล้วพอดีเพื่อนผมอยากได้ก็เลยประสานกันมาทีแรกผมก็ไม่อยากขายผมเสียดายแต่ตอนหลังเพื่อนบอกเขาอยากจะได้ผมก็ถ้าขายให้เพื่อนผมยินดีใช่ไหมครับผมก็เลยขายไป <laughs> ครับผมก็ขอพักสักครู่แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ในช่วงท้ายของชั่วโมงนี้นะครับพักสักครู่ครับ
มาแล้วนะคะ รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์ฮาวพบกับป๋าวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์ฮาวและทีมข่าวมืออาชีพพบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงทางมิติข่าว FM 90.5 Smart Radio ขึ้นข่าวมหาชน Energy 90.5 ขอขอบพระคุณนะคะ
14:54 น.นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาเสมอมานะครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณคุณสิทธิโชคภายประยูนนะครับขอบคุณครับกราบขอบคุณคุณป๊อปบางฟ้านะครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณคุณอัสดาวิทย์นะครับตัง อังสนานุกูลนะครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณคุณปัญญานะครับคุณสวัสดิ์นะครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณคุณวีระนะครับวัฒนานะครับกราบขอบคุณมากครับกราบขอบคุณมิสเตอร์เฮานะครับวีรพงศ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับขอบคุณครับขอประทานโทษครับคุณเล่นนะครับแล้วก็กราบขอบคุณคุณพี่คุณวีระด้วยนะครับวัฒนานะครับท่านบอกว่าขอให้กลับมาทำรายการเป็น2 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับโอมเพียงกราบสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับแล้วก็ท่านบอกว่าท่านฟังรายการมาหลายปีแล้วก่อนโควิดจะมาเสียอีกนะครับอย่างไรก็ตามก็เป็นกำลังใจให้นะครับกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับคุณวีระนะครับวัฒนานะครับแล้วก็ที่เป็นแฟนรายการอีกท่านหนึ่งนะครับก็คุณป๊อปบางฝ้ายนะครับแล้วก็คุณสิทธิโชคภายประยูนนะครับคุณอัศดาวิทย์นะครับแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับคุณปัญญาภูลสวัสดิ์ด้วยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ ท่านผู้ฟังอีเก๋ด้วยนะครับท่านผู้ฟังนะครับคุณพี่พินิจด้วยนะครับท่านผู้ฟังนะครับ พี่ปูด้วยนะครับท่านผู้ฟังนะครับอาโกซาโกนะครับที่ท่านเคยคุยกับคุณพ่อด้วยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่มาจากทุกๆช่องทางเลยนะครับรายการผมจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดซึ่งกำลังใจที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมอบให้นะครับจากใจจริงนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับผม โกหกไม่ค่อยเป็นนะครับแต่โกหกเก่งเหมือนกันนะฮะในบางเรื่องขอประทานอภัยพูดเล่นนะฮะผมต้องกราบขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับเพราะว่าการจัดรายการวิทยุมันต้องฝ่าคลื่นลมในเรื่องของโฆษณาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็ใช้ความ connection เกือบหมดแล้วนะฮะจริงๆเรียนตามตรงจริงๆแล้วว่าประสบการณ์14ปีกับการจัดรายการวิทยุเนี่ย connection น่า <laughs> จะเพิ่มขึ้นโฆษณาน่าจะมากขึ้นใช่ไหมฮะแต่ว่า <laughs> ผมก็แปลกใจมันล่อยหลอลงล่อยหลอลงในแต่ละวันใช่ไหมฮะแล้วก็ผมก็พยายามสู้ทุกความสามารถนะฮะแต่ว่าหลังๆสุขภาพผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับการจะไปลุยงานเหมือนสมัยก่อนออกไปทำงานประจำงานอะไรต่างๆผมก็ค่อนข้างจะสู้ไม่ไหวใช่ไหมครับแต่ผมก็จะพยายามกลับมาให้ได้นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมา2 ชั่วโมงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุกราบขอบคุณคุณวีระนะครับวัฒนาเป็นที่สุดเลยนะครับอย่างวันนี้นะฮะมันก็เหมือนกับเป็นการ refer ขึ้นมาในเฟซบุ๊กใช่ไหมครับอย่างงาน PR ที่ผมเคยทำช่วยงานประชาสัมพันธ์ให้กับทางโปโลใช่ไหมครับ Beverly Hills Polo Club ใช่ไหมครับวันนี้ก็ขึ้นมา reminding ให้เห็นนะฮะก็สมัยก่อนก็สนุกดีนะครับผมก็ไปขอทำ PR ให้นะฮะได้กับ barter เสื้ออะไรต่างๆมาใช่ไหมครับแล้วผมก็ส่งข่าวให้กับพี่ๆผู้สื่อข่าวที่ผมเคารพรักนะฮะและนับถือกันมานะครับเพราะเราก็เติบโตมาทางสายข่าวมาแต่จริงๆก็ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะก็วิ่งเล่นอยู่ที่โรงพิมพ์แถวๆตรงข้ามวัดราชบพิตรนะครับไปหาคุณอาจิ้งรัฐกรนะครับสมัยก่อนออฟฟิศท่านอยู่แถวตรงข้ามวัดราชบพิตรนะฮะเด็กๆบางทีอาเจกก็อาเซเจกนะครับคุณอาจิ้งท่านก็อุ้มไปด้วยพาผมไปด้วยบางทีผมก็ไปเยี่ยมท่านไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์คุณพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ขอมาป้าผมไปด้วยก็ไปหาท่านที่ตรงข้าม โรงพิมพ์ที่วัดราชบพิตรใช่ไหมครับก็เราก็เติบโตมาแล้วพอ หลังๆมาก็มาที่อาณาจักรของทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจและนิตยสารดอกเบี้ยผมก็เติบโตมากับสายข่าวก็วิ่งมาหาอาเจกอาซิมนะฮะมาช่วยงานมาเล่นมากกว่านะฮะก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการดูพี่ๆเขาทำนิตยสารทำหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์แต่ก่อนมีหนังสือการ์ตูนด้วยนะครับในเครือของดอกเบี้ยใช่ไหมครับ บิ๊กตูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นคุณพ่อเพราะคุณพ่อจะเป็นผู้จัดการทางด้านฝ่ายจัดจำหน่ายเขาบอกว่ายอดขายดีนะแต่มันจะติดปัญหาเรื่องการแปลใช่ไหมฮะต้องหาคนแปลมาช่วยแปลนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะในเรื่องภาษาอะไรเงี้ยนะฮะแต่ยอดขายไปได้นะฮะก็มีดอกเบี้ยการเมืองด้วยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีพ็อกเก็ตบุ๊กมีอะไรต่างๆผมก็จะวิ่งเล่นมาออฟฟิศมาหาคุณพ่อบ้าง มาหา คุณอาบ้างนะฮะแล้วก็รู้จักกับพี่ๆในดอกเบี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับก็เติบโตกันมาแล้วก็พอในช่วงออกมาทำข่าวก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่ดอกเบี้ยก็ได้รับความเมตตากรุณาจาก คุณอาจิ้งนะครับที่ให้โอกาสผมได้ มาเป็นนักข่าวนะครับมันก็เปลี่ยนเลยนะฮะจากในแบงค์ที่ปกติกลับมาใหม่ๆก็ทำแบงค์ใช่ไหมฮะก็มาเป็นนักข่าวเสร็จแล้วก็ขอกลับ ไปทำแบงค์ทำ PR ที่บริษัทเอกชนอย่าง IEC Biztel แล้วก็มา SME Bank สุดท้ายก็กลับเข้าสู่วงการสื่อสารมวลชนเป็นอะไรที่เราถนัดที่สุดแล้วนะครับในประสบการณ์ชีวิต 20 กว่าปีใช่ไหมฮะเพราะว่าผมเห็นไอ้อีเก๋ตอนหลังก็บอกว่าดวงผมที่อยู่ได้จริงๆเพราะต้องใช้เหมือนกับใช้พูดนะครับเป็นดวงที่เกิดในนักกษัตริย์อย่างนี้วันเดือนปีเกิดประมาณนี้ที่เพื่อนท่านที่เป็นอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ช่วยดูให้นะฮะก็บอกว่าดวงผมอยู่ได้เพราะว่าต้องใช้เหมือนกับใช้พูดยิ่งใช้ปากรับหารับประทานนะฮะใช้ปากหากินอะไรเงี้ยขอประทานอภัยที่พูดหยาบนะครับก็เหมือนกับเราต้องใช้คำพูดใช้อะไรเป็นงานอย่างเนี้ยงานพูดงานเขียนงานอะไรต่างๆที่มันจะตรงกับสเกลของเรามากที่สุดเป็นตรงกับประสบการณ์ที่เราควรจะทำมากที่สุดถ้าอยาก <laughs> ท่านเตือนมาเลยนะว่าอย่าไปลงทุนทำธุรกิจเลยนะตอนเนี้ยทำแล้วก็มีสิทธิโอกาสที่จะเหมือนกับเจ้าโหลนะเจ๊งได้นะฮะก็เลยตอนนี้จะขยับขยายอะไรก็ยากนะฮะแล้วก็ทุนทรัพย์เราก็เหลือน้อยใช่ไหมเพราะมันต้องสู้หลายศึกเลยทั้งเรื่องหนี้เรื่องนู้นเรื่องอะไรต่างๆเราก็พยายามคิดค้นใหม่ๆอยู่นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและบ่าววุฒิต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับสวัสดีครับผม